My girlfriend likes partying, always drunk up Bacardi. She likes showing off her body and daydreaming of a hot Ducati man. Oh, I'm a party boy. Is she a party girl? We in the party world. I'm a party boy. I'm just a party boy.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FEDFE PUNK ตอนที่ 2 คุณยัดครับ แดดแรงๆแบบเนี้ย คุณยัดทาครีมกันแดดมาบ้างหรือยังครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมเนี่ยมีลูกน้องส่วนตัวอยู่แล้วกลางร่ม <laughs> เป็นไงครับทำไมกูไม่รู้สึกถึงไอร่มเลยวะร่มหรือชั่วโมงเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรคุณยัดครีมกันแดด
ดูเป็นคนรักสุขภาพนะเราอ่ะ
เดี๋ยวคุณยัดผมช่วยทาไหมคุณยัดถอดเสื้อดีกว่า ครีมกันแดดเนี่ยมันคนเรามันไม่ต้องอายพี่คือแบบ
ระยะกัน แรงมาก
ใบหน้าเนี่ยสำคัญคุณยัดมันต้องเน้นนิดนึง มันต้องเน้นว่ะ ต้องเน้น
คุณเบียร์
โอเคผมว่าโอเค
พร้อมไหมฮะพร้อมหาเลยไอ้สัตว์มึงทายเฮียอะไรที่เยอะแยะ
ทางนี้เฮ้ย
ซาเล้งวิบากแบ่งเป็น2ทีมขับไปเอาทองขับกลับ
ระหว่างขับมีอุปสรรคคือการกิน
ต้องกินให้หมดไม่หมดห้ามกลับมา
ใครทำเวลาดีชนะไป
ทีมแพ้โดนลงโทษ
ตามนั้น รอตั้งนาน เฮียพูดนิดเดียว
ชนะแน่นอนครับ ทีมเราเน้นตัวเบาเบาฉิว
เรื่องแดกนี่ขอให้บอก
อะไร
เดี๋ยวกูจะซัดให้หมดถาดบอกเลยหิวมาก
มีเจม500อยู่สบายใจได้
แพ้หรือชนะ
ชนะสิ
จาก
เลือดออกชัวร์
ข้อดีของทีมเราพวกเราน้ำหนักเบา พอน้ำหนักเบาเนี่ยเราก็จะไปถึงเป้าหมายได้เร็วรถจะน้ำหนักเบาดีกว่าทีมนู้นมันน้ำหนักหนัก
โอ้ น้ำหนักไหนว่าไอ้อ้วน
ไอ้พวกแต่ว่าข้อเสียของทีมเราคือ เราอาจจะกินได้น้อย
แต่นี่หิวมากเลย
โอ้ยไอการกินอ่ะผมกล้ายืนยันเลยว่าทีมผมอ่ะกินหมดแน่นอนแต่ปัญหามันติดที่ว่า รถอ่ะจะขับออกได้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยน้ำหนักแต่ละตัวเนี่ย
3, 2, 1, go!
เฮ้ยไอ้ตั้มเอาดิเปิดต้านี่เราต้องกินด้วย ต้องจับตั้ม
ต่อ
ครับ
จับ
ตามเร็วๆ วิ่งขึ้นมาดิ วิ่งขึ้นมาตามอีกแล้ว
มือมันค้างมือมันค้าง
Three, two, one, go!
ไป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  ไป
วินแล้วรถไม่ออก
ใส่เกียร์ดิ
ใส่เกียร์
มึงใส่เกียร์ดินี่มันเกียร์ว่าง
ใส่ไปแล้ว เรียกไงรถมันโยกมาเนี่ยใส่ไปแล้
ไป ไปต้องเข็นให้ช่วยไหม ต้องเข็นไหม
โอ้ย
อย่าเล่นมุกเลยมุกได้ไหม
ไปจะไปไหนเลย
ใส่ไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ทางโน้นทางโน้น
ไปทางโน้น เวลานับอยู่นะ
เวลาเดิน
นะ
ใส่แล้วบิดแล้วรถมึงไม่ออกว่ะเหี้ย หนักพวกมึงอ่ะ เหี้ยเอ้ย
โอ้ยแพ้แต่ยังไม่ไปไหนแล้วมึงอ่ะ
เดินไปไป ซ้ายหน่อยยัน
เอาไว้ถอยอยู่เลย
พยายามเข้าไปอยู่
ไปอ่ะชวนเลย
กูพยายามอยู่ มันหนักด้วย
เอาไม่ไหว
เอาแล้ว
ไปเพื่อนอย่าลืมยัดเอาเข้าไปนั่นแหละ ยังหมดยัง เอาทองด้วยเอาทอง
ตายหน่อยตายหน่อย
เอาทองก่อน ได้แล้ว
ไป
เฮ้ยเวลาเดินให้ไป สตาร์ทไอ้ยักษ์สตาร์ทดิ
โอ้ยเหี้ย
เป็นไงบ้างครับ
ได้อยู่นะ
เต็มเต็ม
เป็นหมันแล้วมึง เฮ้ยเป็นรอยเลย
เลือดแล้ว
เฮ้ยเลือดเฮ้ยบาดเยอะ
FEDFE PUNK ครับ ก็ถ้าไม่พังก็ไม่เลิกถ่าย ก็ พากอฟฟูมาดูแผลหน่อยจากแผลบาดรถบังคับเมื่อกี้ ตายแล้ว FEDFE PUNK FEDFE PUNK นั่งรถเข็น
ครับผม พกจะมา
โอ้ย สำโรงอ่ะแค่นี้
ออย
ก็เหรอถ้าอยู่ปากน้ำแถวนี้
โดนไปกี่เข็มเนี่ย
หกเข็ม
ฮะ
หกเข็ม ใช่ป่ะครับพี่ หกเข็ม
หกเข็มเลยเหรอ
พี่พกจะมา
She a party girl. We in the party world. I'm a party boy. I'm just a party boy.